แม่นบ่ น้ำมันเลิกได้เนาะ โอ้ย เที่ยงเอี้ยวแล้วแหม
ว่าตอนบทสุดท้ายตอนสิได้มันจะเสียสุดท้ายบ่เป็นตา เกี่ยวเอง เกี่ยวดีกว่า
เกี่ยวดีกว่าเนาะ ค่อยๆ เฮ็ดเอา เกี่ยวมาตากเอาดีกว่า
แม่น ตัวนี้ตัวมันสิได้แล้ว
โห น้ำบักหลายเลยพี่น้องครับ น้ำยังหลายอยู่เลย อยู่แถวพลไวเขาเกี่ยวมาเลยนะ ทุ่งพุ่น
โอ้ ทางพุ่นน้ำเขาบ่หลาย
น้ำเขาบ่หลาย เกี่ยวข้าวพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันหลายไปที่นี่ เวลารถเกี่ยวข้าวมันลงมา มันเหยียบหมดเลย ทำให้เสียหาย เกี่ยวดีกว่า โอ้ ลากมาแล้วมาตากเอา ไป สู้กันไปครับ ผู้น้ำพุ่นนะ บ่หน่อยเลยครับ